ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมากับเกม Granblue Fantasy นะคะ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานกับเกม Granblue เนาะ จริงๆน่าจังก็ยังเล่นอยู่แหละ แต่ว่าไม่ได้มาอัดคลิปเปิดกาชาอะไรเนาะ ก็รอบนี้ค่ะ วันนี้เนาะเขาแจกให้เปิดฟรี 200 โลนะคะ กาชา ก็เราเข้าไปดูกัน ก็มันจะการันตีว่ายังไงก็ได้ 200 โลให้เปิดกาชากันนะคะ ก็รอบนี้ก็ นั่นนะคะ หน้าตู้จะมีตามนี้เลย อันนี้คือที่บูทเลทขึ้นมาเนาะ ก็จะมี 3 คนนี้ แล้วก็ยังเรื่อยๆค่ะ นี้ใครก็ได้เนาะ 200 โล ของเรา เพราะว่าซันจังด้านหน้าเมื่อกี้เขามาหาแล้วนะจ๊ะ ก็สบายใจแล้วค่ะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เรามาเปิดกาชากันเลยเถอะค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะได้กี่โกมูล หรือเราจะไม่ได้เลย เปิดมาก็สุดยอดแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับตู้นี้นะคะ เขาจะบวก1ให้กับทุกอันเนี่ยค่ะ ที่เราเปิดมา ก็ถือว่าดีนะคะ เราจะเอาไปตีบวกอาวุธ ตีบวกตัวละครค่ะ ซัมมอนด้วย โอ้ นี่พอไม่บวกเรทอะไรเลย มันก็จะสภาพอย่างนี้แหละนะคะ เป็นแบบนี้มา3รอบแล้วหนา เจอลุงแล้วค่ะ ตึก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  ใครหนอ ใครเอ่ย
私は仮面の支配に打ち勝った。この力で必ず復讐を遂げてみせる。
ใครก็ไม่รู้ค่ะ ก็โอเคละมั้ง ไปต่อค่ะ ใครอีก ปุ๊บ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  ไม่ซ้ำก็ซัมมอนละค่ะ ปาม โรมิโอใช่ไหม คนนี้ โรมิโอมาอะไรตอนนี้ลูก ส่งจูเลียตมาก็จบแล้ว เราก็จะผ่านกันไปอย่างรวดเร็วนะคะ ตอนนี้ผ่านไป7รอบแล้วเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่เห็น ได้ตัวใหม่1ตัว โกมู1อัน เรื่อยๆเนาะ ปุ๊บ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 
私の名はバウター王だ。正義を実践する者です。以後、お見知りおきを。
ตีบวกให้หมด ลุง ทำไมไม่สุดท้ายล่ะ อ๋อ
白竜騎士団所属騎士アーサー・モルドレッド、よろしくお願いします。
อ้าวน้องลงกาชาได้เหรอคะเนี่ย ไม่รู้มาก่อน อุ๊ยดีใจอ่ะ ขอแคปหน่อยนะคะ อุ๊ยน้องดีใจ ใครเอ่ย อุ๊ยน้อย
アルスター島の騎士ノイシュ。忘れ得ぬ恩義をお返しするため、団長殿とルリア殿をお守りし、イシュタルシアまでお供いたします。
อุ๊ยดีใจค่ะ น้อยมา อันนี้ดี อันนี้ดี
この名探偵バノアに任せておけば、どんな事件も解決だ。
โอ้ ตัวใหม่เยอะแฮะ อุ้ยเวน
成長した俺の力を見せてやるぜ。じゃあまあ、今後ともよろしくな。
เรียนมี SR อีกเวอร์เหรอคะ จำไม่เห็นได้เลยค่ะ ก็ โอ้ ดีเลยนะคะเนี่ย ตัวใหม่เต็มเลยโลนี้ ไปค่ะ โอ้ ได้น้อยก็รู้สึกโอเคแล้วนะ กลับเข้าสู่ภาวะปกติ ปุ้ง ได้เลยค่ะนะ
この涙はつる時、君はどんな顔で私を見ているのでしょう。ええ、覚悟はできております。いざ、追憶の彼方へ。
<coughs> ไปค่ะ เราผ่านมาครึ่งทางแล้วเนาะ ไปค่ะ ลุกอีกรอบ พี่ขอตัวใหม่ๆสิ พามโกมูล อันที่สอง เอ้ย ใช่ไหม สอง มาจ้า จริงๆก็อยากได้โพซิวันอยู่นะคะ แต่ก็แบบ ช่างเถอะ แล้วแต่พี่จะมาไม่มา ไปจ้า ซ้ำจ้า ยูแตนจ้า ถึงจะเป็นลุงอันสุดท้าย แต่ก็ยังซ้ำจ้า เหลืออีก4รอบแล้ว มา ปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บ มาดูกันค่ะ จะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่า อุ้ยดีดีดีอยากได้ เอ้ยอันนี้ดี อู้ขอบคุณจ้า กิมนิว อุ้ยนาจังอยากได้อสูรกิมนิวมานานแล้วค่ะ ธาตุลมนาจังขาดแคลนอสูรมากค่ะ อุ้ยดีดีดี อู้ขอบคุณจ้า กิมนิว กิมนิวนี่ เมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งได้ตัวไปเองนะคะ รอบนี้ก็มาเป็น ตัวซัมมอนเนี่ย อสูรเนี่ย คือดีค่ะ อู้ขอบคุณจ้า รู้สึก ธาตุลมได้เพิ่มประสิทธิภาพก็น้ำตาจะไหลแล้วค่ะ ปามพาม ทำไมไม่สุดท้ายล่ะ ซ้ำแน่ๆค่ะ โอ้ ใครก็ไม่รู้จ้า
一晩で国を動かし、3日で世界を平らげる。それがうち、風読みの相場師カルテーラや。
จ้า เหลืออีกครั้งสุดท้ายไปโลด จบได้สวย จ้า ก็หมดแล้ว 200 รอบเนาะ ก็พอจบ 200 เนี่ย เขาจะมีซุปเปอร์มุกุมาให้ อย่างนี้ ก็คือซุปเปอร์มุกุโหมดเนี่ย ก็คือเขาจะ boost เปอร์เซ็นต์ SSR ให้ แล้วก็จะเปิดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ SSR 5 ใบ ของอันนี้เนาะ ก็นั่นแหละค่ะ เราก็มาดูกันว่าเราจะไปต่อได้อีกกี่ครั้ง จริงๆอยากให้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะตอนนี้มัน 200 แล้วเนาะ ถ้าเรา 300 เนี่ยเราจะสปาร์คเลือกคนที่ชอบได้ ซึ่ง <laughs> ก็ไม่น่าถึงแล้วค่ะ เพราะว่าซุปเปอร์มุกโหมดเนี่ยเขาบูสต์เปอร์เซ็นต์โหดมากๆ โอ้โห ใจเย็นๆนะ
ダークドラグーン団長フォルテだ。我が心を震わせる猛者はいないのか。
อืม อืม
スツルムだ。依頼はきっちりこなす。
ดีใจด้วยนะนายหัวฟ้า คนที่นายตามหาเขามาแล้ว ก็ มาถึงก็2เลยนะจ๊ะ ขอทองไปก่อนได้ไหมล่ะ <laughs> อย่าเพิ่งลุงสิ ป้าม โอ้ ไปจ้า น่าจะใครนะ เบา เบาหรือเปล่าเมื่อกี้ อย่าพึ่งนะ ใจร่มๆ โอ้โห จบแล้ว <laughs> พูดถึงบาอัน บาอันก็มา ใจเย็นๆ นะจ๊ะ โอ้
私はサルナ。え、顔色が悪い。え、最近眠れていないもので。
ก็น้องควรไปนอนนะจ๊ะ น้องจะยุ่งน้องก็ควรไปนอนนะจ๊ะ ก็นั่นแหละค่ะ ครบแล้ว 5 ตัว ก็ถือว่าใน 5 ตัวนี้ได้ตัวใหม่ตั้ง 4 ตัวก็โอเคนะคะ โอเคเลยแหละ ก็นั่นแหละค่ะ จบแล้ว มันก็ที่ดีใจรอบนี้ก็จะเป็นกิมนิวกับน้อยเนาะที่มา แล้วก็คู่หูอาเธอร์กับอีกคนอะ ลืมชื่อ ขอโทษจ้า ก็นั่นแหละค่ะ เราไปดูผลสรุปกัน เราได้ตัวใหม่เท่าไหร่ เราได้นี้ 1 คน 2 คน 3 คนนี่ น้องนี่ อ่านไม่ออก มอนแดกเหรอ แล้วก็นี่น้อย แล้วนี่ เวน ที่ทำไมไม่มาเป็น SSR ไปเลยล่ะพี่ จะได้มายืนคู่กับแลนสล็อตไง สรุปนั้น น้องควรไปนอน ก็นั่นแหละค่ะ การเปิดกาชาในรอบนี้เนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อาจจะแบบไม่อู้หูอาหาเท่าไหร่เนาะ ก็นั่นแหละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ซันดันฟอน บ๊ายบายคู่คนที่ดูเราอยู่หน่อย เร็วซี่ เร็วซี่
<laughs> 世界の崩壊を目にするといいルシフェル。その空に対する思いが取り返しのつかない悲劇を生むんだ。コーヒーはスカン。いやでもあの男の顔が思い浮かぶ。
นั่นแหละค่ะ ซันดันฟอน <laughs> ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ